สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกเล่นคนนะครับตัวนี้เป็นนกเล่นคนนะคูอ่างสี่ห้าคำนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารับชมกันเร็วเอาเอา เร็ว เอา นะครับ ตัวนี้คูอ่างอยู่สี่ห้าคำนะเป็นนกเล่นคน นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคำนะครับอันนี้อันนี้อันนี้ครูไปหกคำนะ ตัวนี้นะครับเวลาครูก็มีอ่างทุกยกนะนะครับครูอ่างทุกยกตัวนี้เป็นนกเล่นคนนะเชื่องๆนะอ่ะ เดี๋ยวเอาหนูเร็ว เร็ว เอาดีๆ เอา เชื่องๆเลยนกเล่นคนนะครับ นะครับปากเปาะนะครับ ขันทั้งวันนะครับนกป่าร้อยนะตัวนี้เป็นนกป่าร้อยนะ กวางนะครับก็ตามที่เห็นนะครับเอาเร็วเอา เอา อืม เร็ว อืม นี่นะครับอ่างเท่าที่เห็นนะ อ่างก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับตัวนี้เป็นนกเล่นคนครับ อ่า เอา เอา นี่ครับเผื่อท่านใดสนใจนะอันนี้เป็นนก ผมไปรีวิวบ้านลุงหลีครับอันนี้เป็นนกของลุงหลีนะนะครับที่ผมที่ลุงหลีแกเปิดมาพันห้าอันนี้ผมก็ซื้อมาพันห้านะ อันนี้ผมเอามาแบ่งให้แกเฉยๆนะครับพอดีเอามาเห็นว่ามันคูดีนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะ อันนี้ผมซื้อลุงหลีมาพันห้าก็เอาไปเท่าทุนพันห้านะครับ ครับพันห้าไม่รวมส่งนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ นะครับ ก็รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ นกเพิ่งย้ายมาเมื่อวานนะครับ เอ่อนกนกย้ายมาเมื่อวานนี้เขาก็จะ เอ่อยังไม่ค่อยคุ้นผมเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็จะไม่ค่อย เอ่อคุ้นผมเท่าไหร่ แต่ว่ากับเจ้าของเขานะครับโอ้โหคูระเบิดเลยนะครับ กับเจ้าของเดิมนะ อันนี้ถ้าเปลี่ยนหน้าไปนะ เปลี่ยนหน้าไปสัก อาทิตย์หนึ่งอะครับ ถ้าไปคุ้นเจ้าของใหม่ปั๊บเดี๋ยวคราวนี้คูระเบิดเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ค่อยคุ้นผมเท่าไหร่นะ เพราะว่ายังไม่รู้จักกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งเอามาเมื่อวานนี้เองนะครับ ครับ เอาเร็ว จริงๆคูเก่งกว่านี้นะครับ อยู่กับเจ้าของเขา เอาเอา นี่ครับ ไอ้นี่กำไลเขียวนะกำไลผมมาใส่เอง อันนี้มันเป็นกำไลชื่อหรือเบอร์โทรผมนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าไปเราก็แกะออกนะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นลูกป่านะของหลีเขาเองครับ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ